พระจันทร์ฉายโต้ดราม่าไม่ได้เส้นใหญ่ ข่าวของพระจันทร์ฉาย พีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับหลังจากมีกระแสดราม่าในโลกออนไลน์ว่าพระจันทร์ฉาย พีเคแสนชัยนั้นเส้นใหญ่ครับมาชกในศึก ONE ครั้งแรกก็ได้สิทธิ์ชิงแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นสตรอว์เวทกับ 3A ไก่ย่าง5ดาวโดยไม่ต้องไต่อันดับซึ่งเจ้าตัวนะครับก็ออกมาโต้กลับกระแสดราม่าว่าตนเชื่อว่าทางผู้จัดก็คงมองเห็นว่าตนมีดีกรีและศักยภาพเหมาะสมที่จะเป็นผู้ท้าชิงมากที่สุดในขณะนี้ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ของค่ายและทางศึกวันที่มองเห็นความสามารถและให้โอกาสในการพิสูจน์ฝีมือกับพี่ 3A ตนเองจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดไม่ให้ทุกคนรวมถึงแฟนมวยต้องผิดหวังว่าด้วยเรื่องนี้นะครับเพื่อนๆมองว่ายังไงครับสำหรับการไต่อันดับของพระจันทร์ฉายเข้าไปไฟแรกมีสิทธิ์ชิงส่วนคนที่อยู่ในอันดับก่อนหน้านั้นจะคิดอย่างไรนะครับต้องมาดูกันอีกที แฟนมวยนะครับสามารถติดตามชมการถ่ายทอดสดศึก ONE Battleground จากสิงคโปร์ได้ในวันศุกร์ 30 ที่จะถึงนี้เวลา 19:30 น.โดยสามารถรับชมได้ทาง ONE Super App และก็ YouTube ของ ONE Championship ครับส่วนทางประเทศไทยนะครับก็ชมได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 ออกอากาศเวลา 3 ทุ่มครึ่งครับ พูดถึงนักชก ONE ของไทยไปแล้วนะครับต่ออีกหนึ่งคนฝากความหวังล่าแชมป์เข็มขัด ONE เสี่ยแขกเผยนะครับตะวันฉายและก็พระจันทร์ฉายคือความหวังของค่ายเลยตอนนี้เพราะทั้งคู่ถือว่าเป็นมวยเอกและเป็นมวยแถวหน้าของประเทศด้านพระจันทร์ฉายได้ชิงกับ 3A ส่วนตะวันฉายต้องคัดเลือกกับเสมาเพชรชนะแล้วถึงจะได้ไปชิงกับน้องโอฝากแฟนคลับช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจให้ด้วยครับโดยเฉพาะแฟนคลับ FC PK และนี่คือข่าวมวยในรอบวันเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับข่าวนี้นะครับคอมเมนต์ไว้ด้านล่างแล้วก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยครับ